สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 23 กรกฎาคม เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นของวันนี้ เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ ทูเคิ่ลหวังจะรั้งอัซปิลิกวยต้าอยู่กับทีมต่อไปนะ โดยทางโทมัสทูเคิลกุนซือของทาง chelsea พยายามที่จะรั้งเซซ่าอัซปิลิกวยต้ากองหลังกัปตันทีมให้อยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไป โดยกองหลังวัย 32 ปีรายนี้ มีข่าวอย่างต่อเนื่องว่าต้องการจะย้ายออกจากทีม โดยมีบาร์เซโลนาเป็นจุดหมายปลายทาง ซึ่งทางนายใหญ่ชาวเยอรมันก็หวังว่าจะรั้งตัวนักเตะให้อยู่กับทีมต่อไป โดยทูเคิลให้สัมภาษณ์กับทางสแตนดาร์ดในแคมป์ปรีซีซั่นของทีมนะว่า เป็นคำถามที่ยากเลยนะ เพราะผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะทำให้ในสิ่งที่อัซปิลิกวยต้าต้องการได้หรือไม่ ถึงจุดหนึ่งมันเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการ ผมเพิ่งเปรียบไปว่าเรานั้นต่อสู้เพื่อคูลิบาลีที่เป็นนักเตะทีมชาติและอยู่ในช่วงอายุใกล้เคียงกันมากแค่ไหน เขาเป็นนักเตะคนสำคัญของนาโปลีนะ แต่เรามีแข้งทีมชาติสเปนที่เป็นกัปตันทีม chelsea ผมมองว่าเขาอาจจะอยู่ระดับเดียวกับทางทีมก็ได้ แต่บาร์เซโลนาไม่ได้มองเขาระดับนั้น ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าผมให้เขาในสิ่งที่เขาต้องการได้เนี่ย เพราะเขาเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหม เราไม่คิดมากจนเกินไปเกี่ยวกับสโมสรอื่น โฟกัสอยู่ที่เราและก็สิ่งที่เราต้องการ ผมคุยกับเขา และผมบอกกับคุณนะว่าผมเข้าใจในระดับส่วนตัวและระดับอาชีพ แต่ผมไม่ได้อยู่แค่ในบทบาทนี้ในการให้สิ่งที่เขาต้องการ ผมเป็นผู้จัดการทีม chelsea ที่ต้องการทำสิ่งดีที่สุดเพื่อทาง chelsea ในครั้งนี้ เขาไม่ได้ชอบมันแต่เขาเข้าใจ มันยากสำหรับเขา เพราะอีกสโมสรยื่นสัญญายาวในวันที่ 1 กันยายน เมื่อทุกอย่างสงบลง เขาสามารถเล่นระดับสูงได้ในครั้งนี้ แวนเนอร์สอถึงทางตันสายตาทูเคิลอาจจะแลกโดก็เป็นได้นะ โดยจิโมแวนเนอร์กองหน้าค่าตัวแพงของ chelsea มีโอกาสย้ายออกจากทางสแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนเส้นตายตลาดซื้อขายสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ เพราะอยากจะมีบทบาทลงสนามมากยิ่งขึ้น สวนทางกับความคิดเห็นของเฮดโค้ชโทมัสทูเคิลมองแข้งดอยช์ดีไม่พอตัวจริง โดยการรายงานจากทางสกายสปอร์ตดอยลันช์ได้บอกว่ากองหน้าวัย 6 ปีรายนี้ คือมรดกจากยุคอดีตผู้จัดการทีมแฟรงค์แลมพาร์ดดังนั้นไม่ใช่สไตล์แบบที่ทูเคิลต้องการแต่แรกอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามครึ่งหลังซีซั่น 2020 ต้องล่มหัวจมท้ายไปก่อนหน้านี้ เนื่องจากเวลาเตรียมทัพกระชั้นชิดนำมาซึ่งตำแหน่งแชมป์แชมเปี้ยนลีกแบบงงๆในครั้งนี้ ในฤดูกาลต่อมาทางสิงห์บลูนั้นดันทุ่มซื้อโรเมลูลูกากูมาแพง จึงต้องให้โอกาสไปก่อนในช่วงแรก เบียดโอกาสหอกดอยช์อีกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้น พอผ่านครึ่งซีซั่นบรอมเนี่ยหลุดโผแทนที่ทูเคิลจะผลักดันแวนเนอร์ ก็กลายเป็นหมางเมินไปซะแล้ว และเลือกไคส์ฮาวเวิร์ดเป็นเบอร์ 9 ในหลักแทนในครั้งนี้ เหตุนี้จึงเข้าตำราคนซื้อไม่ได้ใช้ คนใช้ไม่ได้ซื้อ บอสวัย 18 ปีรายนี้อยากจะเขี่ยทิโมเวนเนอร์จะขาด แต่ก็ต้องอาศัยเวลาให้กับทางชอชโบรีเจ้าของทีมและก็รักษาการผอ.กีฬา หาคู่เจรจารับไปเลี้ยงดูต่อเสียก่อนนะ คาดกันว่าคงปิดจ็อบใกล้ๆตลาดวายอย่างแน่นอน โดยนั้นท่าทีของแข้งดอยช์นะฮะก็รำคาญเมื่อทางทูเคิลเนี่ยให้สัมภาษณ์ต่อทางสาธารณะวิจารณ์และก็กังขาฝีเท้าขาประจำความสัมพันธ์ในทีมของเขาสองคนนั้นขาดความราบรื่นในครั้งนี้ ดังนั้นก็เป็นการที่ดีที่สุดนะฮะที่ได้ย้ายออกไปเพื่อจะลงเตะสม่ำเสมอ และก็ถูกทางบุนเดสเทนเนอร์แฮนซี่ฟริกเลือกเป็น 26 แข้งทีมชาติเยอรมันเตะฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2022 ในช่วงปลายปีนี้นำมาซึ่งทฤษฎีแลกตัวโดยตรงกับทางคริสเตียโน โรนัลโดของทาง Manchester United ในเมื่อผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากก็เปิดทางอยากได้กองหน้าเพิ่มเติมอายุไม่มากมายพร้อมช่วยเพรสชิ่งและก็ปกครองง่ายแบบนี้ ทูเคิลปิดปากเงียบในดีลของชูกุนเด โดยทางโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีม chelsea ไม่ขอออกความคิดเห็นหลังถูกถามความคืบหน้าในการไล่ล่าตัวชูกุนเดก็หลังทางเซบีย่าโดย chelsea เปิดศึกนอกสนามกับทางบาร์เซโลนาในการแย่งชิงตัวกุนเด้กองหลังตัวเก่งของเซบีย่าและก็ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีภาษีที่ดีกว่ายักษ์ใหญ่จากทางคัมนูโดยเซบีย่ามีแนวโน้มที่จะตอบรับข้อเสนอ 55 ล้านปอนด์ของ chelsea เนื่องจากจะได้เงินสดเลยขณะที่ทางบาร์เซโลนาเองก็พยายามเสนอเบฟิชเดอปายเพื่อลดจำนวนเงินลงในครั้งนี้ โดยเมื่อถูกถามถึงดีลนี้ทางทูเคิลก็ตอบว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องการแต่ผมจะไม่คอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับนักเตะคนอื่นเขาไม่ได้มีข่าวอะไรในตอนนี้เลยผมจะบอกคุณหากมีข่าวของคุณเด้กุนซือชาวเยอรมันได้กล่าวชิงท้ายทางนี้มีการรายงานข่าวนะว่าบาร์เซโลนาเหมือนจะเริ่มไปหาตัวเลือกอื่นโดยเล็งไปที่อันจิโก มาร์ติเนสกองหลังแอตเลติกบิลเบาในครั้งนี้กันแล้ว ทูเคิลเผยแจ้งแข้ง chelsea รายนี้แล้วว่าจะขวางไม่ให้มีการย้ายทีมในครั้งนี้นะ โดยโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีม chelsea ออกมาเปิดเผยถึงการพูดคุยระหว่างตัวเขากับลูกทีมรายหนึ่งว่าจะมีการขัดขวางไม่ให้มีการย้ายทีมออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้หลังมีข่าวเชื่อมโยงกับทางบาร์เซโลนาโดยโทมัสทูเคิลยอมรับว่าเขานั้นรู้สึกลังเลใจที่จะให้เซซ่าอาซาริกวต้าย้ายจากทาง chelsea ไปบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งนักเตะวัย32 ปีรายนี้อยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์มาครบ 10 ฤดูกาลแล้วและเจ้าตัวต้องการจะกลับไปที่สเปนโดยมีบาร์เซโลนาเป็นจุดหมายปลายทางที่เขาต้องการแต่ทูเคิลยืนยันว่าอาซาริกวต้านั้นยังเป็นส่วนสำคัญของแผนการทำทีมของเขาที่ chelsea และเปิดเผยได้เลยว่าเขานั้นได้บอกกองหลังรายนี้ว่าเขาต้องการจะขัดขวางการย้ายไปยังแคมป์นูของเขาอย่างแน่นอน เมื่อถูกถามได้ว่าเขารู้สึกรำคาญใจกับการที่ทางบาร์เซโลนาพยายามผลักดันให้สัญญากับทางอาซาริกวต้าหรือไม่ทูเคิลตอบว่าอาจจะนิดหน่อยนะทูเคิลยังพูดถึงสถานการณ์ของอาซาริกวต้ากันด้วยว่ามันเป็นคำถามที่ยากหน่อยเพราะผมไม่แน่ใจนะว่าจะให้อาซาริเนี่ยในสิ่งที่เขาต้องการได้หรือไม่เมื่อถึงจุดหนึ่งมันจะเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการ ซึ่งผมถึงจะเปรียบเทียบนะฮะว่า เราเนี่ยต่อสู้เพื่อให้ได้ตัวคาริบูลี่เนี่ยซึ่งเป็นผู้เล่นทีมชาติและก็ใกล้เคียงกับอายุมากแค่ไหนเขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญเป็นอย่างมากสำหรับนาโปลีแต่เรานั้นไม่นักเตะทีมชาติสเปนที่เป็นกัปตันทีม chelsea เลยนะ ผมมองว่าเขาอาจจะอยู่ในระดับเดียวกับทางบาร์เซโลนาไม่ได้จะมองระดับแบบนั้นดังนั้นผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะต้องการในสิ่งที่เขาต้องการหรือไม่เพราะเขาเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่เราไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับสโมสรอื่นๆเราโฟกัสอยู่ที่ตนเองและสิ่งที่เราต้องการผมพูดกับเขาและผมพูดกับคุณนะว่าผมเข้าใจระดับบุคลากรและระดับอาชีพแต่ผมไม่ได้อยู่ในบทบาทนี้เพื่อมอบสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้นผมเป็นผู้จัดการทีมของ chelsea ที่ต้องการทำสิ่งดีที่สุดสำหรับทาง chelsea เขาไม่ชอบแต่เขาก็เข้าใจมันยากสำหรับเขาเพราะอีกสโมสรอยู่กับเขาอย่างต่อเนื่อง ทูเคิลจึงปฏิเสธการรายงานข่าวที่อ้างว่าทิโมแวนเนอร์กำลังผลักดันขอย้ายออกจากทาง chelsea ในช่วงซัมเมอร์นี้นักเตะวัย16 ปีรายนี้ประสบปัญหาอย่างมากนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางแอร์แบร์ซิกโดยเป็นเงินถึง 47.5 ล้านปอนด์ในปี 2020 เขาทำไปทั้งสิ้น 23 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 89 นัดให้กับทาง chelsea เมื่อวันศุกร์ที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยการรายงานข่าวความตึงเครียดระหว่างทูเคิลและก็แวนเนอร์นั้นทำให้แข้งทีมชาติเยอรมนีพยายามหาทางย้ายออกนะฮะระหว่างตลาดซื้อขายนักเตะในครั้งนี้และการกลับมาเล่นในบุนเดสลีกาก็มีความเป็นไปได้ในครั้งนี้ แต่เมื่อถูกถามนะว่าไม่มีเรื่องราวอะไรอยู่เบื้องหลังรายงานดังกล่าวหรือไม่ทูเคิลกล่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะว่าผมไม่คิดเช่นนั้นครับผมไม่รู้เรื่องนี้ติโมไม่ได้คุยกับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ช่วงเวลานี้ผมคิดว่าเขาต้องการจะไปตามทางของเขาที่ chelsea เขาต้องพิสูจน์ให้คนได้เห็นนะว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างในครั้งนี้ เอาละไงคู่แข่งถอนตัว chelsea จ่อคว้าแข้งรายที่ 3 รวมใช้งบประมาณเกือบ 6,000 ล้านบาทแล้วนะ โดยการที่ทาง chelsea จ่อได้สมาชิกใหม่รายที่ 3 ก่อนจะเปิดฉากพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังคู่แข่งล้มเหลวแผนในการแย่งตัวรวมยอดในการเสริมทัพทะลุ 6,000 ล้านบาทแล้ว โดยงานนี้นะผมทาง chelsea ทีมอันดับ 3 พรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้ได้ตัวชูกุนเด้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสจากทางเซบีย่ามาร่วมงานแล้วหลังจากสปอร์ตสื่อแดงกระทิงดุรายงานข่าวนะว่าบาร์เซโลน่ารองแชมป์ลาลิก้าสเปนตัดสินใจวางมือจากการแย่งตัว แหล่งข่าวระบุนะว่าบาร์ซ่าไม่พร้อมจะสู้ค่าตัวกับทาง chelsea ซึ่งยื่นข้อเสนอให้ทางเซบีย่าที่ตัวเลขประมาณ 55 ล้านปอนด์หรือ 2,420 ล้านบาทโดยเตรียมจะเปลี่ยนเป้าหมายไปที่ อินจิโก มาร์ติเนสประกันหลังของแอตเลติกบิลเบาทีมร่วมศึกลาลิก้าสเปนแทนในครั้งนี้ ทำให้ทางชูกุนเด้วัย 23 ปี เตรียมจะย้ายมาร่วมงานกับทาง chelsea หลังจากตกลงสัญญา 5 ปีกันได้แล้ว ซึ่งก็เป็นนักเตะหน้าใหม่รายที่ 3 ในยุคของท็อดด์ โบลีเจ้าของสโมสรชาวอเมริกันต่อจากทางบราฮิมสเตอร์ลิงกองหน้าที่ย้ายมาจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 47.5 ล้านปอนด์หรือ 2,090 ล้านบาท และคาริดูคูลิบาลีกองหลังที่ย้ายมาจากทางนาโปลีด้วยค่าตัว 34 ล้านปอนด์หรือ 1,496 ล้านบาทในครั้งนี้ เมื่อรวมค่าตัวทั้ง 3 คนแล้วทำให้ทาง chelsea จะใช้งบประมาณในการเสริมทัพรวมกันทั้งสิ้น 136.5 ล้านปอนด์หรือ 6,006 ล้านบาทนับตั้งแต่ที่ทางท็อดด์ โบลีเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรต่อจากทางโรมันอาบราโมวิชอดีตเจ้าของทีมชาวรัสเซียในครั้งนี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยนะครับ